อาจารย์ไพศาลเตือนหนัก คนใดก็ตามที่เกิดในราศีเมถุน สิ้นวันนี้ชีวิตจะดีวันดีคืน แบบอึ้งสุดๆ หยุดไม่อยู่ คนใดก็ตามที่เกิดในราศีเมถุน ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อำนาจวาสนาบารมีล้นฟ้า ชีวิตของท่านจะดีวันดีคืน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แบบกระซากไม่หยุดสุดไม่อยู่ อาจารย์ไพศาลเตือนหนักมาก คนใดก็ตามที่เกิดในราศีนี้ ดวงชะตาชีวิตจะมีแต่คนรักคนหลง อำนาจวาสนาบารมีล้นฟ้า จนตัวของพวกท่านแทบไม่เชื่อกันเลยทีเดียว ว่าดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะหยิบจับสิ่งไหนก็ตาม ก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด จนตัวของพวกท่านแทบจะไม่เชื่อ ว่าดวงชะตาชีวิตนั้นจะเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ คนใดก็ตามที่เกิดในราศีเมถุน ถ้าได้เลื่อนมาเห็นคลิปนี้แล้ว แสดงว่าดวงชะตาชีวิตของท่าน ถึงเกณฑ์ที่จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล เพราะดวงชะตาชีวิต จะมีแต่คนรักคนหลง ด้านการทำธุรกิจ การเงินการงานเปิด โชคลาภเปิด ชีวิตเปิด อำนาจวาสนาเปิด บารมีเปิด ทุกสิ่งทุกอย่างได้เปิดขึ้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน น้อมจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ ในสิ่งที่พวกท่านต้องการ ในสิ่งที่พวกท่านอยากได้ แล้วตัวของพวกท่าน ก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่พวกท่านปรารถนาเอาไว้ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เตรียมเฮกันลั่นบ้าน สถานทั้งครอบครัวกันได้เลย เพราะดวงชะตาชีวิตของท่าน โดดเด่นสุดๆในรอบสามปี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งไหนก็ตาม ผู้คนก็จะรัก ผู้คนก็จะหลง จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล แบบรวยไม่หยุดสุดไม่อยู่ อาจารย์ไพศาลแสนชัยได้เปิดนิมิตหนัก คนใดก็ตามที่เกิดในราศีเมถุน เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ แสดงว่าบุญญาบารมีสมพงษ์ ดวงชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ใครที่ไม่มีความเชื่อ ก็ห้ามลบหลู่เด็ดขาด เพราะอำนาจวาสนาบารมีนั้นจะบังเกิดขึ้น ตัวของพวกท่านต้องมีความเชื่อ และมีความศรัทธาเท่านั้น ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจการเงินการงานก็เช่นเดียวกัน ต้องมีความเชื่อและมีความศรัทธาต่อธุรกิจนั้นๆ จึงจะประสบผลสำเร็จ การทำนายทายทักดวงชะตา อำนาจวาสนาก็เช่นเดียวกัน ถ้าตัวของพวกท่านไม่มีความเชื่อแล้ว ถึงดวงชะตาของท่านจะดีขนาดไหน ก็ไม่มีทางบังเกิดขึ้นได้ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน จะมีบ้าน มีรถ มีเงินมีทอง หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ให้ตัวของพวกท่าน น้อมจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ แล้วตัวของพวกท่าน พิมพ์คำว่าสาธุ ข้าพเจ้า อยู่ในคลื่นพลังแห่งบุญ ขออำนาจวาสนาบารมี จงบังเกิดแก่ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า แล้วตัวของพวกท่านนั้น ก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่พวกท่านปรารถนา ก่อนที่จะไปติดตามรับชมและรับฟัง ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายโชคลาภบารมีแบบนี้ต่อไป จากช่อง สิบสอง ราศีด้วยนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกๆท่าน ที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ความมั่นคงความโชคดี บารมีปรากฏขึ้นแล้ว ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง เพราะตัวของพวกท่านนั้น จะมีโชคครั้งใหญ่ ดวงชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยน เป็นคนที่มีโชคมีลาภ มีบุญญาบารมี ไม่ว่าตัวของพวกท่าน จะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม โชคลาภบารมี จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสาย จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อกันเลยทีเดียวว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีเงินแสนเงินล้านขนาดนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นบุญวาสนา บารมีแต่เก่าก่อน ได้ดลบันดาลโชคลาภ ดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้น มีดวงชะตามหาเศรษฐี มีดวงชะตามหาเงินแสนเงินล้าน มาในบัดนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาวาสนาของท่านได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าตัวของท่าน คิดเงินก็จะได้เงิน คิดทองก็จะได้ทอง บารมีล้นเหลือ จะมีรถป้ายแดง ตัวของพวกท่าน ไม่ว่าจะทำธุรกิจค้าขาย ด้านการเงินการงาน ก็จะมีความราบรื่น มีความปลอดภัย มีความผาสุก ตัวของพวกท่าน และคนที่ท่านรักนั้น ก็จนไม่เชื่อ ว่าตนเองจะมีบุญญาบารมีขนาดนี้ แต่บอกไว้เลยว่า คนใดก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้แล้ว แสดงว่า บุญญาบารมีของพวกท่านนั้นได้เปิดแล้วขอเพียงตัวของพวกท่านตั้งจิตให้แน่วแน่ในการติดตามรับชมและรับฟังเพื่อเป็นการเปิดกระเป๋ารับทรัพย์รับเอาโชคเอาชัยรับเอาพร รับเอาบารมีเงินแสนเงินล้านในครั้งนี้ให้ตัวของพวกท่านน้อมจิตให้แน่วแน่ตั้งใจฟังแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้เปิดกระเป๋ารับทรัพย์รับเอาโชคเอาชัยรับเอาพรจากการทำนายทายทักในครั้งนี้ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังนั้นให้ตัวของพวกท่านเคลียร์ปัญหาเคลียร์ความรู้สึกให้แน่วแน่ให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตให้ตั้งมั่นแล้วตัวของพวกท่านจะมีเงินแสนเงินล้านด้านการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้เป็นคนที่บ้าบินในการทำการทำงานตัวของพวกท่านจึงจะมีเงินแสนเงินล้านคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ตัวของพวกท่านจะมีเงินแสนเงินล้านในท้ายปีนี้เพราะว่าตัวของพวกท่านจะมีงานใหญ่หลั่งไหลเข้ามาจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อกันเลยทีเดียวว่าตนเองจะโชคดีมีบุญญาบารมีขนาดนี้แต่บอกไว้เลยว่างานใหญ่ก็สำคัญแต่สุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ให้ตัวของพวกท่านพักผ่อนให้เพียงพอเพราะงานใหญ่ต้องใช้แรงใช้สมองใช้ความรู้ความสามารถฉะนั้นแล้วการพักผ่อนให้เพียงพอนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างรีบด่วนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะสุขภาพของท่านนั้นมีความแข็งแรงฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่บุกบืนสู้ชนต่อหน้าที่การงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนให้ตัวของพวกท่านปรับเวลาในการพักผ่อนให้ดีๆเพราะบารมีเงินแสนเงินล้านทุกสิ่งทุกอย่างเคียงคู่กันไป ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานสุขภาพและความรักต้องเคียงคู่กันไป แบบสมดุลตัวของพวกท่านจึงจะประสบผลสำเร็จในชีวิตด้านการเงินตัวของพวกท่านนั้นถือว่าโดดเด่นสุดๆในรอบหลายปี ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะหยิบจับสิ่งไหนก็ตาม ก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ชะตาชีวิตจะพลิกผัน จากหน้ามือเป็นฝ่ามือ จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อกันเลยทีเดียวว่า ด้านการเงินนั้น หนึ่ง ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขาย ทางออนไลน์หรือออฟไลน์ ผู้คนจะสนับสนุนตัวของพวกท่าน เพราะคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ เป็นคนซื่อสัตย์เที่ยงตรง จึงมีคนสนับสนุน เชื่อถือ แล้วตัวของพวกท่านก็ชอบช่วยเหลือคน ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ให้ตัวของพวกท่าน ยึดถือการสร้างคุณงามความดีเอาไว้ เพราะสังคมนั้น จับจ้องมองคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำดีหรือทำร้าย ผู้คนหรือสังคมก็จะรับรู้อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะสามารถประสบผลสำเร็จได้ ฉะนั้นแล้วใครที่รับชมรับฟังมาถึงจุดนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะพวกท่านก็คงจะได้รับรู้เคล็ดลับ วิธีการทำให้ชีวิตดีขึ้น ทำให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ ฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ และฟังคลิปนี้จนจบ แสดงว่าตัวของพวกท่านมีความอดทน มีความอดกลั้นสูง ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะพบกับอุปสรรคอะไรก็ตาม ก็จะสามารถผ่านผ่าอุปสรรคนั้นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวออกมานี้ไม่ได้พูดเล่นๆ เพราะเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ตัวของพวกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด เพราะการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ในครั้งนี้ เก้าปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คนใดก็ตามที่ไม่เชื่อ ก็ห้ามลบหลู่ ตำราโหราศาสตร์ เป็นตำราเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ผู้คนให้ความเคารพนับถือ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ก็ให้มันสมพงษ์การกระทำ ดวงชะตาวาสนา ได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้ว อีกประการหนึ่ง คนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ อาจจะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทอง บารมีของพวกท่านจะล้นเหลือ ถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น ก็อย่าลืมหยิบจับลอตเตอรี่ สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง อาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้ว ให้ตัวของพวกท่านรำลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ท่านเคารพนับถือ เอาไว้ให้ดีๆ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง การทำนายโชคลาภบารมีในครั้งนี้ ก่อนจบคลิป ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน พ่อหมอได้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้ โดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายโชคลาภบารมีแบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง